ม็อบพลทหาร
พี่อ้อนหมอบเหรอ
เฮ้ยหมอบหรือเปล่า
บ่หมอบอ่ะ
เฮ้ยทำไมจะไม่หมอบแม่ยังหมอบเลยเมื่อกี้
คุณคิดว่าผมกลัวคุณเหรอ
แล้วหมอบไม่หมอบ
คุณคิดว่าผมกลัวคุณเหรอ
แล้วคุณไม่กลัวเหรอ
หมอบสิ
โอ้ดีมาก
วิดพื้นได้ไหม
วิดพื้นสองทีปฏิบัติ
เดี๋ยวนะ วิดพื้นอ่ะเขาต้องวิดแขนด้วยไม่ใช่หรอ
เออเฮ้ยไม่แค่
ทำไมมันวิดอย่างนี้วะ
คือผมเคยเรียนทหารมา
เออเขาเขาเป็นยังไง
ใช่
เอ้ยยังไง
มันไม่ใช่หรอก
อ๋อ
อารมณ์อารมณ์มาขึ้น อารมณ์ค่ะ